สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเหมียวนะคะ วันนี้ครูเหมียวจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ โดยการประดิษฐ์หุ่นไล่กาค่ะ อุปกรณ์ ใบงานค่ะ กาวค่ะ กรรไกร สีไม้ค่ะ อันดับแรกให้เด็กๆระบายสีนะคะ ตามจินตนาการสร้างสรรค์ของเด็กๆ แล้วก็ตามที่เด็กๆชอบนะคะ ครูเหมียวระบายสีเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ สวยไหมคะ เด็กๆ เทคนิคของการระบายสีเด็กๆต้องระบายตรงขอบก่อนนะคะ ให้สวยงามเพื่อที่จะไม่ให้สีออกนอกเส้นนะคะ ระบายตามความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของเด็กๆที่ชอบค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นการตัดรูปภาพ ตัดรูปภาพนะคะ ชิ้นที่หนึ่งครูเหมียวจะตัดหุ่นไล่กาก่อน ตัดแล้วนะคะเด็กๆก็จะได้ออกมาแบบนี้ เทคนิคอยากให้หุ่นไล่กาของเราแข็งแรง เราก็ต้องติดกระดาษสีหรือว่ากระดาษที่เป็นรีไซเคิลสองหน้านะคะ ติดให้มันมีความแข็งแรงคงทน ครูเหมียวตัดชิ้นที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปก็จะตัดชิ้นที่สอง ก็จะเป็นวงกลมตรงนี้ ชิ้นที่สองนะคะ ตัดออกมาแล้วสวยไหมคะเด็กๆ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิม ถ้าเกิดอยากให้งานของเราแข็งแรงคงทนก็ต้องหากระดาษรีไซเคิลหรือว่ากระดาษสีมาติดข้างหลัง มันก็จะแข็งแรงทนทานค่ะ ขั้นตอนการประดิษฐ์หุ่นไล่กานะคะ เด็กๆได้ได้รูปวงกลมอย่างนี้แล้ว เด็กๆก็จะเห็นรอยปะตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆพับครึ่งค่ะ มองเห็นไหมคะ พับครึ่ง คล้ายๆกับเป็นโยกเยก อย่างนี้นะคะ อ่า ได้แล้วชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง เราก็จะติดกาว หุ่นไล่กาของเรา ติดช่วงครึ่งตัวนะคะ จากเอวลงมาถึงตรงนี้ โดยทากาวลงไป ทากาว เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาติดตรงทุ่งดอกไม้ต้นไม้ตรงนี้นะคะ ติดปึ๊บ อ่า เราก็ทิ้งไว้สักประมาณ ห้า นาทีค่ะ เพื่อให้กาวแห้งนะคะ เด็กๆ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เป็นหุ่นไล่กาที่สวยงาม โยกเยกได้ด้วย อาจจะไปนำตกแต่งบ้าน หรือว่ามุมเล็กๆ เป็นมุมหนังสือ มุมอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบ อ่า อย่างนี้นะคะ ไว้ตกแต่งบ้านเวลาแขกไปก็จะได้เห็นว่า เออ นี่คือผลงานของหนูนะ หรือว่าจะเอาให้คุณพ่อคุณแม่ดูก็ได้ค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ทำได้ไหมคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ